ประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดยะลาต่างก็ตื่นตัวนะคะโหลดแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะเพื่อเตรียมความพร้อมในการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์เงินดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ ประชาชนแล้วก็ผู้ประกอบการร้านค้าในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะก็มีความมั่นใจค่ะว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตจะทำให้การค้าขายมีความคึกคักช่วยกระตุ้นการจับจ่ายช่วยแบ่งเบาภาระให้กับประชาชนเพราะในปัจจุบันค่าครองชีพนั้นสูงข้าวของแพงอย่างน้อยค่ะก็จะช่วยลดรายจ่ายสินค้าอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวันได้ซึ่งในวันที่1สิงหาคมนี้นะคะทางรัฐบาลก็จะเปิดให้ประชาชนได้ลงทะเบียนเป็นวันแรกค่ะในการขอสิทธิ์นะคะขอสิทธิ์ในการใช้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ตก็ทำให้พี่น้องชาวจังหวัดยะลาเองค่ะซึ่งมีสิทธิ์ตามคุณสมบัติที่ได้กำหนดเอาไว้แล้วก็มีสมาร์ทโฟนนะคะก็เริ่มที่จะทยอยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะมายืนยันตัวตนก่อนจากนั้นก็ค่อยรอวันที่1เพื่อที่จะขอรับสิทธิ์ต่อไปในขณะที่ผู้สูงอายุเองค่ะโหลดแอปไม่เป็นทางลูกหลานก็โหลดไว้ให้ก่อนแล้วเช่นกันค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับทางร้านค้าต่างๆก็ได้มีการเริ่มตื่นตัวนะครับในการเตรียมความพร้อมรองรับการใช้เงินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับโดยได้มีการโหลดแอปพลิเคชันทางรัฐเอาไว้ในสมาร์ทโฟนเอาไว้แล้วด้วยกันนะครับถึงแม้ว่าร้านค้าส่วนใหญ่นะครับจะเปิดให้ลงนะครับทะเบียนในวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ก็ตามครับร้านขายของชำร้านหนึ่งเนี่ยก็เล่าให้ฟังนะครับว่าเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับก็สามารถที่จะมีประโยชน์ทำให้ยอดขายในสูงขึ้นเศรษฐกิจดีขึ้นการจับจ่ายใช้สอยนะครับก็คล่องตัวขึ้นนโยบายนี้นี่ก็ถือว่าดีมากๆครับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็ยิ้มกันทั่วหน้าครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยการใช้จ่ายในพื้นที่นะครับเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างที่จะซบเซามานานครับถ้าว่าได้เงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับก็สามารถที่จะมีประโยชน์เป็นอย่างมาก อีกหนึ่งร้านครับร้านขายข้าวหมกไก่เนี่ยครับก็เล่าให้ฟังนะครับว่าโหลดแอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ยเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับรออนุมัติในการลงทะเบียนก็จะลงทะเบียนได้ทันทีฝากว่าทางรัฐบาลเนี่ยก็ช่วยอนุมัติให้เร็วๆหน่อยนะครับคนก็จะสามารถที่จะมีเงินในการใช้จ่ายครับเพราะคิดว่าจะสามารถช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีครับ
สำหรับโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนี้นะคะจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านทางแอปทางรัฐตั้งแต่วันที่1สิงหาคมเป็นต้นไปไปจนถึงวันที่15 กันยายน 2567 ส่วนประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะสามารถลงทะเบียนได้ในวันที่16 กันยายน 2567 ไปจนถึงวันที่15 ตุลาคม 2567ในส่วนของร้านค้าค่ะจะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่1ตุลาคม 2567 เป็นต้นไปค่ะ